สวัสดีครับ Hamanagel TV ครับวันนี้ก็อยู่กับการตีบวกอีกแล้วนะครับ ก็คราวนี้ ผมจะมาลองแล้วผมไม่เคยลอง ไม่ใช่ไม่เคยลองเคยลองแล้วนะครับก็มันก็โอเคไม่ work นะ หรือ work วะตอนนั้นนะครับผมตีบวก7 katar ได้ด้วย skill ของ upgrade weapon นะครับของMaster Smith หรือ Blacksmith หรือMechanic นะครับผมก็ได้แล้วนะครับบวก7มานะครับอันหนึงก็เป็น katar นี้นะครับ ลองมา test เฉยๆนะครับมันก็จะเป็นไอ้ไร้ธาตุนะครับผม natural อะไรเงี้ย นะครับเราก็มาปุ๊บ การตีบวกใช้ Enchant Ori หรือ HD Ori นะครับนี่มันก็จะมีให้เลือกสรรนะถ้าตอน เอาง่ายว่าถ้าบวก8มีโอกาส 20% ถ้าเป็นเราตีเองอ่ะเรามี skill ใช่ไหมมันก็จะเป็น 10% เพิ่มอีก 10% ก็จะเป็น 30 นะครับ ส่วน Enchant เนี่ยมันโอกาสสำเร็จสูงนะจาก 20 มาตี NPC เป็นมันเพิ่มมาอีก 50 เลย นะครับมันเป็น 70% นะครับในการตีบวก แต่นะครับ โอกาสสำเร็จสูงขึ้นก็จริงแต่ถ้ามันไม่สำเร็จมันก็แตกนะครับ แต่ถ้าเป็น HD ล่ะ HD 70 เท่ากันครับแต่ HD เนี่ย คือไอเทมจะไม่สูญหายนะถ้า มันจะลงไปแค่ระดับบวก6นะครับแล้วเราก็ต้องตีให้ขึ้น7ใหม่ทีนึง นะครับผม แต่มันจะใช้ได้ถึงแค่บวก10นะครับแล้วก็บวก11 12เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะเรายกเลิกก่อน ไม่ใช่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับกล่องเนี่ยสี นี้นะครับ HD HD ไม่ใช่ HD HD มันต้องเนี่ยเป็น HD คูคาเรียมอะไรเงี้ยนะครับก็มันจะมีขายอยู่เหมือนกันในนี้นะครับ อันนี้ HD รู HD คูคาเรียมบล็อกนี่ครับนี้นะครับ อันนี้กล่องละ230 บาทนะครับแต่ถ้ามาจัดโปรนะครับ มัน50อะไรไม่รู้ทำไมเป็น6 603 6375 603ช่างเถอะนะ ก็มันต้องใช้ตัวนี้นะแต่ก็เอาไป คือหลังจากบวก10ขึ้นไปนะมันต้องใช้ตัวนั้นนะครับ Cucumber อะไรเนี่ย โอเคผมบวก7แล้วนะครับผมต้องการบวก8บวก9บวก10นะครับ ผมใช้ตัวนี้เลยนะครับผมใช้ HD Ori ไอ้เหี้ยแม่งเสือแตก นะครับรอก่อนนะครับต้องมีคนแตกอีกทีนึง นะครับอีกหนึ่งที หรือไม่ก็รอไปประมาณเกือบ1 นาทีนะครับ ฮัลลกิโงฮัลลกิโง Hamanagel Hamanagel โอ้ยอันนี้ test ให้ดูไม่เป็นไรหรอกมั้งเนี่ยเดี๋ยวมีแม่ค้าเข้ามาเป็นเหยื่อแล้วครับ เนี่ยแม่ค้าชื่ออะไรเสี่ยวหลวงเสี่ยวหลวงเอาโหมันขึ้นไปอีกอันนึง อ่ะโอเคผมมั่นใจว่าติดเว้ย ติดครับผมบวก8แล้วนะครับถ้าครั้งต่อไปมันก็จะเป็น6นะครับผม 60% นะครับก็จะเป็นบวก9นะครับ ดูซิว่าบวก9เราจะได้ไหมนะครับ ออกก่อนนะครับตามสูตรของ Hamanagel ครับปุ๊บ ถ้ามันบวกสูงนะ ปุ๊บตอนนี้ยังไม่มีใครตีแซงครับมีความเป็นไปได้ว่าติดครับ โอ้โหแหกครับ แหก โอ้ย ฮาโกโรโมะกู เดินกลับก่อนปุ๊บโอ้มันเราผมมีแค่ชุดเดียวนะผมเหลือแค่ลูกนะครับ มองได้แค่นี้นะครับ แตกหนึ่งมีไอ้เหี้ยนี่แตกอีกนะรอมันแตกก่อนนะครับรอมันแตกก่อน หนึ่ง สอง สาม มันจะตีเอาบวก7แน่5 4 5แหกครับ5ติดบวก6มันแหก บวก6มันติดเราก็ติดมั่งดิเพื่อนเราก็ติด8เลยครับ บวก6มันติดเราก็ติดเลย รอมันนะครับ บวก8 katar crimson เลยนะครับตอนนี้นะครับ crimson ธรรมดานะครับผมบวก8มันก็มีราคาแค่ 2-3 ล้านนะ ก็ไม่อะไรเยอะนะครับ โอ้มันแหกแล้วหนึ่งนะครับ รออีกคนนึงแหกก่อนนะครับตามสูตรเราต้องรอมีคนแหกก่อนนะครับถ้าเราจะเอาแบบระดับ 60% นะครับ60 หรือ 50 หรือ 40% ต้องมีคนแหก2นะครับแล้วเราจะมีโอกาสติดนะครับ เราจะมีโอกาสติดดีขึ้น เฮ้ยเร็วดิเร็วดิเร็วดิพวกมึงอ่ะ เร็วกูบวก9เดี๋ยวจะไปบวก10บวก10แล้วบวก11 12 13อีกแม่งลำบากอีกเนี่ย ชีวิตอ่ะ มันทำเสื้อไว้วิงแน่เลยไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้นะตัวนี้นะครับ เนสเนี่ยไอ้2 3 4 5แหก5ไป6แหกมันครบแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นั่นไง เห็นไหมที่ผมบอกว่าเทคนิคการบวกนะครับ คราวนี้เหลือเลท 45% นะครับ ให้ตายเถอะมึงเลท 45 1 แตกมีคนแตก1แตก2สวนไป เห็นไหม บวก10 katar นะครับโอ้โหสบายสบายสไตล์ Hamanagel นะฮะ โอ้ นะครับ ก็ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผม ไม่มีตังค์เติม นะผมไม่มีตังค์เติมผมมีอยู่50 coin นะครับ โอเค เอ้หรือว่าในไอ้นั่นมีวะ ก็แค่นี้แหละนะ 1 7 ถึง 10ครับผม ทุกคนก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะก็ บวก10แล้วนะครับ บ๊ายบาย <laughs> จ้องอะโยม